ปล่อยได้ยัง มา ยังไม่ปล่อยอีกเหรอ ปล่อยเถอะ มาไขกุญแจเปิดคุกเร็วๆ เอาไขกุญแจ ปล่อยแล้วนะ โอเคไหม โอเคปล่อยจากคุก เป็นคนดีแล้ว หอมหน่อย หอมหน่อย หอมหน่อยเดี๋ยวที่ขอหอมหน่อย ขอหอมหน่อย อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง เป็นไรวันเนี้ย
พ่อเป็นสปิงเกอร์แมนนะ
ให้พ่อเป็นอะไรนะ
เราเป็นสปิงเกอร์แมนแล้วพ่อเป็นหัวก็แมน
โอเคตามนั้น หัวกอแมนปอบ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 
เอา
ปอบปอบ อุ้ย
มันดูนี่ปวดหัว
ไหนขอดูหัวหน่อย โอ้โห หัวทุยดีจังเลย
สกิลลี่อยู่บนหัวมัน
อุ้ย
เจาะมาจากตรงนี้เลยเข้าหัว นี่
ทนไม่ไหวแล้วขอจูบหน่อย ชื่นใจ <laughs> เอาไปเลิฟยู
ไอ้ยะยะกิยะบะ
ยากิโซบะ เพลงยากิโซบะ
หาไปไหนอีกแล้ว หาไปไหนวะ
ไม่วะดิ ค่อยๆหากัน ยากิโซบะ ยากิโซบะ มันมาแล้วไอตัวยากิโซบะแล้วมันทำท่าอะไรอันนี้คือท่าอะไรอีก มีอะไรอีกอันเนี้ยนี่คือท่าอะไร อุ้มบรึนกุกปะ ใช่ไหม โอ้โหโอ้โห เต้นให้ดูหน่อยหนึ่งสเต็ป เพลงอะไรก็ได้
พ่อเปิดเพลงชินจังในโทรศัพท์พ่อได้ไหม
เพลงชินจัง
แล้วพ่อก็พูดใน Google นะ
บอกเพลงชินจังเหรอ
เพลงชินจัง พูดสิ
ได้
ความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุก
โอ้โห โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เต็มที่
โอ้โหเพลงชินจัง
อาจพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกที่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียบใส่ก็ห้องเอา
โอ้ย
แต่บางครั้งนอนอยู่บนชั้นเตา พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผม
เห็นแต่ตูดอะ ดูน้ำหน้ามึงดิจะได้ดูหน้าทำหน้าไงฮะ
อยากกินขนม
เอาดูหน้าหน่อย
กว่าก็มีคนซื้อให้กินจนเมื่อยปาก ปับคนก็อยากจะมาเป็นแฟ
เอา
น
ฮึบ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาหันมาสวัสดีแล้วชินจัง
ว่าเมื่อเช้าโดนคุณยาย
ไอชินจังสวัสดีก่อน
ผมนั้นเป็นไม่ปูละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
เออมันคือชินโนสุเกะ ปิ๊กปุ๊บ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 
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยทุกข์มา
เฮ้ยแลบลิ้นด้วย
เขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาทเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อาจจะถึงโล
พอยัง
มันเยอะ
พอชินจังยัง โอเคยัง
จริงจังเวอร์
พอยัง
หลอกให้นาย
บ๊ายบายชินจังก่อน
รู้ดี
บ๊ายบาย
เป็นเกียร์ใส่